สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักของแอดยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Baby Monster World แอดสินแจนแป้นเลนคนนี้มาแล้วค่ะ คลิปนี้แอดจะชวนเพื่อนๆมาร่วมอวยพรให้กับเจ้าหญิงภริตาคนสวยค่ะของพวกเรา ที่วันนี้น้องมีอายุครบ สิบเก้า ปีบริบูรณ์แล้วค่ะ เย้ และ member Baby Monster อีก หก คนก็มาอวยพรวันเกิดให้กับน้องภริตาแล้วด้วยค่ะ เริ่มที่พี่ RUKA อวยพรว่า Happy Birthday ริริเจ้ากวางของพวกเราสุขสันต์วันเกิดนะ ขอบคุณที่หัวเราะด้วยกันทุกวันกินของอร่อยด้วยกัน และคอยเป็นกำลังใจให้เสมอ ต่อไปก็ขอให้มีความสุขแบบนี้ และมีสุขภาพแข็งแรงนะ รักนะ เงอเงอแล้วความน่ารักของพี่ RUKA อ่ะก็คือพี่รุจะไม่พลาดเลยที่จะอวยพรวันเกิดให้กับ member ตอนเวลาเที่ยงคืนของเกาหลีแบบพอดีเป๊ะ และวันเกิดของริตาก็เช่นกัน พี่ RUKA ก็โพสต์วีเวิร์ตอนเที่ยงคืนเลยค่ะ แถมยังฝึกเขียนเป็นภาษาไทยให้อีกตั้งสองประโยค ความใส่ใจนี้น่ารักมากค่ะพี่กา ส่วน AHYEON ก็อวยพรว่าสุขสมวันเกิดพี่ริทะที่กำลังฉลองวันพิเศษที่สุดของปี ขอบคุณพี่ที่ทำให้ช่วงนี้ฉันมีความสุขมาก พี่มีความหมายกับฉันมากจริงๆค่ะ ขอบคุณที่อดทนกับทุกอย่างมาจนถึงทุกวันนี้ จนกลายเป็นพี่ภริตาที่พวกเรารู้จักใน Baby Monster ในวันนี้ ขอให้เรามีความสุขทุกวัน RORA อวยพรว่าริตาโอนี่สุขสันต์วันเกิดนะคะ นี่เป็นครั้งแรกที่ได้ฉลองวันเกิดหลังจากเดบิวต์ขอให้มีความสุขในวันนี้ และขอให้เราสร้างความทรงจำดีๆร่วมกันต่อไปนะคะ รามีอวยพรว่าริตาโอนี่ Happy Birthday พี่มาจะทำให้ฉันตลกอยู่เสมอ ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งนะคะ ฉันสนุกมากเมื่ออยู่กับพี่ ช่วยทำให้ฉันหัวเราะเยอะๆอีกนะคะ และฉันหวังว่าฉันจะทำแบบนั้นกับพี่เหมือนกัน ฉันหวังว่าพี่จะได้รับคำอวยพรมากๆในวันนี้ และหวังว่าพี่จะมีความสุขมากกว่าทุกคนเลย พวกเรามาสนุกด้วยกันไปเรื่อยๆเลยนะ ฉันรักพี่ค่ะ ASA ก็อวยพรว่าถึงพี่ริทะสุขสันต์วันเกิดนะ คนที่คอยรับฟังเรื่องราวด้วยกันเสมอ ขอบคุณที่ทำให้หนูหัวเราะได้ หนูรักพี่มากขึ้นเรื่อยๆเลยจากเจ้าหญิงกระต่าย และน้องชิกิต้าก็ได้เขียนการ์ดให้พี่ภริตาเป็นภาษาไทย เขียนว่า To ภริตา Happy Birthday to เจ้าหญิงของเรา ขอให้วันเกิดปีนี้มีแต่เรื่องดีๆเข้ามานะ ขอให้มีความสุขมากๆนะ แล้วก็ไม่เจ็บไม่ป่วย รักนะพี่สาวจุดฉวย เงอเงอเงอเจ้าชิคิ้วถึ มากน่ารักไม่ไหว อวยพรให้พี่ริชาแบบฉุดฉวยเลยด้วย ฉันอยากจะร้อง ฉันรักแทกุกไลที่สุดเลย ส่วนคุณแม่ของน้องภริตาก็มาอวยพรวันเกิดให้ลูกสาวคนสวยของคุณแม่ใน ไอ จี ด้วยนะคะ คุณแม่โพสต์ว่า Happy birthday to you. I wish all the best. I'm proud of you. You shine with your abilities. Spread your wings and fly gracefully. สุขสันต์วันเกิดนะลูกแพร ขอให้หนูสมหวังทุกประการ แม่ภูมิใจในตัวลูกมาก ลูกเปล่งประกายด้วยความสามารถของหนูเอง กางปีกสยายและบินไปอย่างสง่างามนะลูก และในโพสต์ที่คุณแม่ริชาโพสต์นั้นก็มีทั้งคุณแม่จิตทิพย์ของพี่ลิซ่าและคุณแม่มิงของน้องชิกิต้ามาอวยพรใต้โพสต์ของคุณแม่น้องริชาด้วยนะคะ โดยคุณแม่ของพี่ลิซ่าบอกว่า Happy Birthday ครับลูกขอให้มีความสุขมากๆนะคะ ส่วนคุณแม่มิงแม่ของน้องชีบอกว่า Happy Birthday นะคะพี่แพรมีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรงเป็นพี่สาวที่น่ารักตลอดไปนะคะ เงอเงอเงออ่านแล้วมันปลื้มปริ่มยิ้มตามเลย ชอบมากในความ support นี้ของเหล่าคุณแม่ อบอุ่นใจมากค่ะ ส่วนทางเรานั้นวันนี้แอดก็ขออวยพรให้น้องภริตาว่าสุขสันต์วันเกิดนะคะ เจ้าหญิงคนเก่งของพวกเรา ขอให้หนูมีความสุขที่สุดเลย มีคนรักและเอ็นดูหนูมากขึ้นเรื่อยๆเลยนะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง และมีจิตใจที่เข้มแข็ง ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีและปังๆ และจงโด่งดังยิ่งๆขึ้นไป พวกเราจะคอย support หนูริชาตลอดไปนะคะ อ่ะถึงตาเพื่อนๆแล้วมาร่วมอวยพรวันเกิดให้กับน้องแพรกันใต้คลิปนี้เยอะๆเลยนะคะ ดันให้มันขึ้น feed กันบ่อยๆเผื่อน้องภริตาจะผ่านมาเห็นคลิปนี้กันค่ะ น้องจะได้รับรู้ถึงพลังความรักความห่วงใยและกำลังใจดีๆที่พวกเรามีให้กับน้องภริตากันนะคะ และก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับเพื่อนๆทุกๆคนด้วย ขอให้มีแต่เรื่องดีๆเข้ามาทำให้ยิ้มได้ทั้งวันเลยนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพด้วย กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะ รักรักรักบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing.